นิทานพื้นบ้าน เรื่อง เสือผู้ทรนง ณ ป่าแห่งหนึ่ง มีสัตว์อาศัยอยู่หลายชนิดด้วยกัน ต่างอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แต่อยู่มาวันหนึ่ง ก็มีการพนันกันเกิดขึ้น เอ้ย เจ้าช้าง เสียงเองดังมากหรือไง ร้องไปได้แป้นแป้นเสือทักทายอย่างกวน อ้าว ทำไมล่ะ ข้าร้องของข้าออกดัง ว่าแต่เองเถอะ นึกว่าร้องดังนะสิ โธ่เอ้ย ช้างเถียง ทำไม เจ้าช้าง ข้าพูดแค่นี้ทำโมโห เสือพูดเสียงดัง ช้างเมื่อได้ยินเสือพูดดังนั้น ก็เกิดโมโหขึ้นมาจริงๆ เพราะเห็นว่าเสือตัวเล็กกว่ามาพูดข่มขู่ตนได้ จึงเอ่ยขึ้นว่า เจ้าเสือ เรามาร้องแข่งกันดีกว่า ว่าใครจะร้องดัง กว่ากัน ถ้าใครสามารถร้องดัง จนทำให้นกแถวนี้บินหนีไปหมดแล้วก็ คนนั้นเป็นผู้ชนะ ส่วนคนที่แพ้จะต้องตกเป็นเหยื่อของคนที่ชนะทันที ว่าไง ตกลงไหม ตกลง แล้วใครจะเป็นคนร้องก่อนล่ะ ข้าให้เองร้องก่อนก็ได้นะ ข้าเห็นเองตัวเล็กกว่าข้า ข้าจึงให้เกียรติเองร้องก่อน ช้างพูดอย่างเยาะเย้ย หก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  เสือเปล่งเสียงร้องอย่างดังที่สุด ฝ่ายพวกนกที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนั้น ได้ยินเสียงเสือร้อง ต่างก็ตกใจกลัว แล้วบินหนีไปหมด เอาละทีนี้ถึงทีเองบ้างนะเจ้าช้าง เชิญร้องได้เลย เสือพูด แปนแปนแปน ช้างร้องบ้าง แต่ปรากฏว่าไม่มีนกบินหนี เพราะว่านกบินไปหมดแล้ว ตอนที่เสือร้อง ฮ่าฮ่าฮ่าเอ็งแพ้ข้าแล้วเจ้าช้างเอ๋ย เอ็งมาเป็นอาหารข้าซะดีๆ เสือพูดอย่างเยาะเย้ย ส่วนช้างยืนซึมน้ำตาคลอ แล้วเอ่ยขึ้นว่า เสือเพื่อนรัก ข้ารู้ว่าข้าแพ้ แต่เอ็งจะกินข้าตอนนี้เลยหรือ ก็ใช่นะสิ ข้าต้องกินเองเดี๋ยวนี้แน่นอน เสือบอก ข้าขอกลับไปบ้าน เพื่อไปบอกลูกเมียของข้าก่อน ที่ข้าจะตายได้ไหม แล้วข้าจะกลับมาให้เองกินตามสัญญา ช้างขอร้อง แล้วข้าจะเชื่อเองได้ยังไง ว่าเองจะกลับมาให้ข้ากินตามสัญญา เสือถาม พุทโธ ข้าไม่โกหก เองหรอก เองก็รู้ว่าข้าไม่เคยโกหก ช้างตอบ งั้นตกลงข้าอนุญาต แต่เองจะต้องกลับมาให้ข้ากิน ก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะ เสือตั้งเงื่อนไข ตกลง เราขอสัญญาช้างพูด แล้วเดินคอตกกลับบ้านด้วยความโศกเศร้า โดยจะร้องไห้สะอึกสะอื้นด้วยความเสียใจมาตลอดทาง เฮ้ยเจ้าช้าง ร้องไห้ทำไม มีปัญหาอะไรหรือ กระต่ายร้องถามด้วยความสงสัย ช้างได้ยินเสียงร้องถามดังนั้น จึงหันไปดูเห็นกระต่ายตัวหนึ่ง กำลังติดตอประดู่อยู่จึงตอบไปว่า เหตุที่ข้าร้องไห้ก็เพราะว่าข้ากำลังจะตายนะสิ เพราะว่าเสือมันกำลังจะกินข้า ช้างตอบเสียงเครือ แล้วเรื่องอะไรล่ะ เสือถึงจะกินเอง ลองเล่าให้ข้าฟังหน่อยสิ กระต่ายชักมีความสงสัย เรื่องมันเป็นอย่างนี้ ข้าจะเล่าให้ฟัง ว่าแล้วช้างก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้กระต่ายฟัง พอช้างเล่าเรื่องจบ กระต่ายก็พูดขึ้นว่า อ๋อเรื่องแค่นี้นี่เอง เรื่องกล้วยๆเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เองช่วยเอาข้าออกจากตอประดู เดี๋ยวข้าจะช่วยเองกระต่ายพูด ช้างดีใจมากที่กระต่ายออกปากช่วยเหลือ จึงใช้งวงจับกระต่ายดึงออกจากตอทันทีเมื่อกระต่ายออกจากตอประดู่แล้วก็วางแผนจัดการเสือทันที เจ้าช้าง ข้าจะขึ้นอยู่บนหลังเอง เมื่อเดินไปถึงที่นัดหมายกับเสือไว้แล้ว ถ้าข้าเดินมาทางหัว ให้เองงุบหัวลง และถ้าข้าเดินมาทางหาง ก็ให้เองเอาหางงุบลงก็แล้วกัน กระต่ายอธิบาย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเสือที่จะกินข้าด้วยเล่า ช้างถามด้วยความสงสัย เอาเถิดน่าทำตามที่ข้าบอกก็แล้วกัน กระต่ายยืนยัน กระต่ายกับช้างก็เดินทางไปยังที่นัดหมายระหว่างช้างกับเสือ พอถึงที่นัดหมายกระต่ายเห็นเสือวิ่งมาทางด้านหน้าช้างกระต่ายก็วิ่งไปทางหางช้าง ช้างก็งุบหางลงแล้วกระต่ายก็เอ่ยขึ้นว่า ช้างตัวเดียวไม่พออิ่มว่ะ จะไปหาเสือที่ไหนมากินอีกสักตัวมะเนี่ย เสือได้ยินกระต่ายพูดดังนั้น ก็ยังไม่แน่ใจยืนดูช้างอย่างสงสัย ฝ่ายกระต่ายเห็นดังนั้นจึงวิ่งไปอีกทางหนึ่งคือทางหัวช้าง ช้างก็งุบหัวลงทันที แล้วกระต่ายก็พูดเช่นเดิมว่า ช้างตัวเดียวไม่พออิ่มว่ะ จะไปหาเสือที่ไหนมากินอีกสักตัววะเนี่ย เสือได้ยินชัดเป็นครั้งที่สองก็วิ่งพรวดยังไม่คิดชีวิต กลัวจะโดนกิน แล้วนึกในใจว่า โอ้ขนาดช้างตัวเดียวยังไม่พอกิน จะเอาเสืออีกตัวแน่ เสือวิ่งไปได้สักพัก ก็ไปพบกับเจ้าค่าง เฮ้ย เจ้าเสือ เอ็งวิ่งอย่างกับลมพายุ เอ็งจะไปไหนวะ เจ้าค่างพูดทักทาย ข้าไม่ได้ไปไหนหรอก ข้าวิ่งหนีตัวอะไรไม่รู้ ตัวนิดเดียวเอง แม้ จะกินช้างก่อนข้าซะอีก เสือพูดอธิบายอย่างกระหืดกระหอบ แล้วเองทำไมจะต้องวิ่งหนีมันด้วยล่ะ เจ้าค่างถาม ก็มันบอกว่า ช้างตัวเดียวกินไม่พออิ่ม มันอยากจะได้เสือมากินอีกสักตัวนะสิ เสืออธิบาย เจ้าค่างได้ฟังเสืออธิบาย ก็หัวเราะชอบใจ แล้วก็บอกกับเสือไปว่า โถ่เอ้ย ทำเป็นตาขาวไปได้ ยังไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไรเลย จะกลัวมันทำไม ไหนพาข้าไปดูมันหน่อยสิ ข้าอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันเป็นใครกันแน่ ไม่เอาแล้วข้าไม่ไปแล้ว เอ็งไปตัวเดียวเถิด ข้ากลัว เสือปฏิเสธ ไปเป็นเพื่อนกันสิ ไม่ต้องกลัวหรอกน่า ไปกับข้าแล้วไม่ต้องกลัว เจ้าค่าง ขยันขยอ เอ้า ไปก็ไป แต่เอ็งกับข้าต้องเอาหางผูกติดกันไว้นะ เอ็งจะได้ไม่หนีข้า เสือต่อรอง เอ้า ตกลง ค่างตอบ แล้วทั้งสองก็เอาหางผูกติดกัน แล้วพากันเดินไปยังที่ช้างอยู่ กระต่ายเมื่อเห็นเสือกับเจ้าค่างมาด้วยกัน ก็เอ่ยขึ้นว่า เอ้า เจ้าค่าง เอ็งให้ข้ารอตั้งนาน น่าจะเอาเสืออ้วนๆมาให้ข้ากิน แต่นี่เองกลับเอาเสือผอมๆมาให้ซะอีก แต่ก็ไม่เป็นไร ขึ้นชื่อว่าเสือแล้วก็อร่อยเหมือนกันทั้งนั้นแหละ ฝ่ายเสือเมื่อได้ยินเช่นดังนั้น ด้วยความกลัวจึงกระโดดแพรบวิ่งออกไปทันที พร้อมกับตะโกนว่า เร็ว เจ้าค่าง วิ่งหนีเร็ว ฝ่ายเจ้าค่างวิ่งไม่ทันเสือ ก็ถูกเสือลากวิ่งไปล้มลุกคลุกคลาน หัวฟาดตอไม้ไปตลอดทาง เสือเมื่อวิ่งไปได้สักพัก ก็รู้สึกเหนื่อยจนหยุดวิ่ง เหลียวมาดูเจ้าค่าง นอนฟันขาว อยู่จึงพูดว่า เฮ้ย เจ้าค่าง ข้าหรือ วิ่งหนีเสียแทบแย่ ส่วนเองกลับมานอนฟันขาว แห้งอยู่ตรงนี้ ไม่มีเสียงตอบจากเจ้าค่าง เพราะว่ามันได้ตายไปแล้วนั่นเอง ข้อคิด ข้อที่หนึ่ง คนโง่มักจะเชื่ออะไรบางอย่าง อย่างงมงายไร้เหตุผล ไม่คิดไตร่ตรองให้รอบคอบเสียก่อน และจะนำความหายนะมาสู่ตน ข้อที่สอง การคบกับคนโง่จะทำให้ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อน ข้อที่สามผู้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด ย่อมสามารถเอาตัวรอดได้เสมอ